ตอนนี้ในพื้นที่ตามจังหวัดต่างๆ เริ่มจะเห็นบรรยากาศของการเฉลิมฉลองกันแล้วนะคะ แต่ว่าสำหรับพื้นที่ภาคใต้พื้นที่หาดใหญ่เองค่ะ หลังจากผ่านพ้นในช่วงน้ำท่วมใหญ่ไปได้ไม่นาน ระหว่างนี้อยู่ระหว่างการเร่งเดินหน้าฟื้นฟูเมืองและฟื้นฟูเศรษฐกิจนะคะ วันนี้เมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเขาจัดงาน Hatyai New Year 2026 ค่ะ ถือว่าเป็นงานแรกหลังจากที่น้ำท่วมใหญ่เมื่อเดือนที่แล้วนะคะ โดยททท.คาดว่าจะสามารถสร้างรายได้ในพื้นที่ราวๆ500 ล้านบาท บรรยากาศงาน Hatyai New Year 2026 ซึ่งจัดขึ้นย่านการค้ากลางเมืองหาดใหญ่บนถนนธรรมนูญวิถี ต่อเนื่องถึงถนนเสน่หานุสรณ์ระหว่างวันที่ 30 ถึง 31 ธันวาคมนี้ ภายในงานก็มีร้านค้าร้านอาหารรวมกว่า 100 ร้านค่ะ มาเปิดขายสินค้าโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่าย ทั้งหมดเป็นผู้ประกอบการในพื้นที่และได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมหาดใหญ่เมื่อเดือนที่แล้วนะคะ แม่ค้าคนหนึ่งบอกว่าเหตุการณ์น้ำท่วมทำให้บ้านและร้านค้าได้รับความเสียหายทั้งหมด แต่พยายามตั้งหลักเพื่อหารายได้ และคาดหวังว่าการมาร่วมงานครั้งนี้จะมีรายได้หมุนเวียนในร้าน เพื่อนำมาลงทุนและจ่ายค่าจ้างให้กับลูกจ้างบ้าง
เพดานเขาเรียกอะไรฝ้า
ฝ้า
หล่นมาหมดเลยก็ขายสภาพแบบฝ้าก็โล่งๆแต่
ลูกค้าก็นั่งกินอย่างนั้น
<chuckles> ใช่ค่ะลูกค้าก็มาอ้าวน้ำท่วมถึงไหนน้ำท่วมถึงไหน มาถามกัน
แล้วตอนนี้ที่ร้านยังเปิดอยู่ไหมคะ
เปิดค่ะเปิดแบบว่าเปิดไปด้วยปรับปรุงไปด้วยอะค่ะ ก็คือไม่อยากหยุดนานเพราะเด็กในร้านค่าใช้จ่ายเราเยอะมีเด็กต้องคอยดูแลอะค่ะ ใช่
เปิดแผงแบบนี้ช่วยได้เยอะไหม
ก็ช่วยได้ค่ะปกติแล้วก็ออกบูทอยู่แล้วด้วยแล้วก็มีร้านประจำด้วยอะค่ะ
แวะก่อนนะคะ
ค่ะ ก่อนหน้านี้ก็เริ่มจะอยู่ตัวแต่พอเจอน้ำท่วมมา เป๋เลย <chuckles>
ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่บอกว่างานนี้ททท.หาดใหญ่จัดร่วมกับเทศบาลนครหาดใหญ่ เน้นคัดเลือกผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมมาออกบูธเพื่อสร้างรายได้ค่ะ และเป็นการส่งสัญญาณว่าหาดใหญ่กำลังฟื้นเมือง คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวราวๆ 50,000 คน
จากเดิมจริงๆแล้วก็ อาจจะถึงแสนกว่าด้วยนะคะเราก็คิดว่าในช่วงนี้ก็อาจจะด้วยโรงแรมส่วนหนึ่งก็จริงอยู่แต่ว่ามันก็มีเปิดแล้วล่ะค่ะแต่ทีนี้เนี่ยอาจจะบางคนก็อาจจะยังมีว่าพอเห็นสถานการณ์ด้วยตรงนี้มันเลยอาจจะทำให้การตัดสินใจของเขาที่จะเบนออกไปข้างนอกตั้งแต่แรกในการเที่ยวอะค่ะเป็นจุดหมายเที่ยวดังนั้นเราคิดว่าการมีงานในครั้งนี้อย่างน้อยก็ ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นการที่จะทำให้เขาเห็นถึงความพร้อม
ภายในงานวันนี้นอกจากการจับจ่ายซื้อขายสินค้าแล้วนะคะ ก็ยังมีเวทีจัดแสดงโขนและศิลปะต่างๆ รวมทั้งมีศิลปะท้องถิ่นและศิลปินชื่อดังของประเทศมาร่วมแสดงด้วยค่ะ เป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวและคนในพื้นที่ แต่จากการสังเกตของทีมข่าวพบว่ายังมีผู้ร่วมงานค่อนข้างน้อย ถ้าเทียบกับปีก่อนๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็เป็นประชาชนในพื้นที่ และระมัดระวังในการใช้จ่ายมากขึ้น สอดคล้องกับข้อมูลผู้ที่เดินทางผ่านด่านพรมแดนไทยมาเลเซียที่อำเภอสะเดา พบว่าปีที่แล้วค่ะ ระหว่างวันที่ 25 จนถึงช่วงสิ้นปี มีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเข้ามาในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่วันละเกือบ 20,000 คน แต่ว่าปีนี้มีวันละ 10,000 คน แล้วกว่าครึ่งหนึ่งเดินทางไปยังจังหวัดใกล้เคียงก็คือที่พัทลุงและกระบี่ สำหรับสถานที่พักอย่างโรงแรมหลังจากเกิดน้ำท่วม มีอัตราการเข้าพักกลับมาเกือบ60%ส่วนร้านค้าร้านอาหารหลายแห่งอยู่ระหว่างการซ่อมแซมเพื่อกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่ง ขณะที่บางรายต้องเปิดแผงขายสินค้าริมถนน โดยเฉพาะร้านค้าหลายแห่งในตลาดพลาซ่าหนึ่งเนื่องจากภายในอาคารเสียหายมาก อย่างเช่นฝ้าเพดานถูกน้ำท่วมหลุดร่วงลงมา ระบบไฟฟ้าเสียหายทั้งหมด พื้นที่ยังคงมีน้ำเจิ่งนอง ซึ่งทางเทศบาลนครหาดใหญ่แจ้งว่าจะเร่งดำเนินการให้ทันก่อนเทศกาลตรุษจีน หรือว่าวันที่ 17 กุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะ